เป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยก็คือ บ๊อบบี้ชาลตัน เป็นเป้าหมาย number one นะครับผมเป้าหมาย number one บ๊อบบี้ชาลตัน ได้ใครบ้างไม่รู้ไม่ได้ใครบ้างไม่รู้แต่วันนี้เราต้องได้บ๊อบบี้ชาลตันนะครับผมหรือจะให้สรุปง่ายๆก็คือสมมติว่าถ้ากูเปิดไม่ได้ใครกูจะเปิดเศษเอาแต้มเอาตัวไปย่อยแล้วก็มาแลกชาลตันนะครับผม <laughs> ส่วนในระหว่างทางเนี่ยถ้ามีเบสมีด็อกบาร์มีคาร์ลอสโตก็ดีก็เอานะแค่นั้นนะครับผมไปเปิดแพ็ค CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile เติมง่ายเติมไวใส่ใจทุก ID การันตีความปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแถมยังมีเกมหลากหลายให้เลือกเติมอย่าลืมนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop แล้วเราจะเปิดแพ็คอะไร บ้าง ขายได้เปิด ไอ้กิจ Defining Legacy เอาไหม ไม่ ไรละนะเปลือง point นะครับผมแพ็ค untrade แพ็คใหญ่ๆ Ragnarok 100 แพ็ค A เนี่ย 2,000 point ผมขออนุญาต ไม่เปิดใน stream นะเพราะว่าเผื่อในอนาคตเผื่อแบบวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยผมได้เปิดใน ได้เปิดทำคอนเทนต์ในคลิปนะเดี๋ยวมันจะไม่มีเปิดเอาเดี๋ยวคลิปมันจะไม่สนุก นะครับผมlimit bundle A อย่างเงี้ย limit mega อะไรเนี่ยแพ็ค 2,500 1,000 เนี่ย ก็จะไม่เปิดนะครับผมลุยแพ็คแรกนี่ 3,000 เพชรก่อน ถ้าได้ชาวตั้น ก็คือจบ ได้ชาวตั้นคือเลิกเปิดนะครับผม success Ragnarok Week 1 success นะ ไปจ้ะ เฮ้ยเป็นไฟ สเปน Center Back FC Porto เฮ้ยเปิดแล้วฮึกเหิม กิจกรรมนี้เป็น feel แบบว่าเปิดอยู่ก็เปิดอยู่แอสการ์ดนะมึง แบบโอดินตีกองรวมพลน่ะ ตอกับโลกิก็เลยมาประชุมอ่ะ พวกเราชาวแอสการ์ดก็มาชุมนุมนะมาชุมนุมที่บ้านพ่อใหญ่โอดินนะครับผม มาเวนี้ได้ไงวะ105ครับตรง rate ครับประเดิมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไป อ่ะ Daily Offer ครับ เสียเพชรไหมไม่400 point ใช้ point เปิด ประหยัดเพชร เฮ้ยวอล์กว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทีพี่อะไรอ่ะ อุ้ย105อ๋อ105ทุกวันนี้มัน โอเค Very good 350ครับ102ถึง111โอเคสบายใจเดี๋ยวนี้103ก็ไม่ walk แล้วนะ ถึงราคา350ก็ไม่ walk ให้นะครับผม103ถึง111อ่ะมีโอกาสไม่ walk ไปครับ103 111ก็มีโอกาสไม่ walk ครับผมแพ็คนี้แพ็คละ500 FC point เลยนะ แต่ว่ารอบนี้ walk ว่ะ เดนมาร์ก center midfield โอ้โหทีมอะไรเนี่ย โอ้โห วาสนากุยเนาะ แดเนียลวาด โอ้ Limit Offer Pro A ครับอยู่ตรงไหนเนี่ยให้คนดูได้เห็นราคาด้วยนะ อยากให้คนดูเห็นราคาด้วยผมอยู่ตรงไหนดีผมอยู่ข้างบน อยู่ตรงนี้ อยู่ไหน ตรงนี้ ให้คนดูได้เห็นราคาแพ็คด้วยนะครับผมเอาลดลงอีกหน่อยก็ได้นี่นี่ อันนี้ เอาไป let's go 1,000 point ครับ104ถึง111อันดับแรก walk มาก่อนเลย อันดับแรก walk มาก่อนเลย สวย ธงดีๆบราซิล RB โอ้โหทีมอะไรอ่ะ ลูคัสเปียซอน107อะไรอ่ะ กิจอะไรอ่ะ เป็นกิจรวมทีมแปลกงี้เหรอ กิจรวมทีมแปลก กิจแบบว่าท่านแน่ทีมอะไรครับเนี่ย วอครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ทีมอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทีมอย่างอ่ะ ฟานอานโฮ กูตั้งใจเปิดก่อน เอาหมดแล้วนี่ว่าเอาที่เหลือคือถลุงแล้วนะ ที่เหลือคือ Unlimited Bundle นะครับผม Unlimited Bundle A ครับ103ถึง111มีโอกาสไม่วอลครับ ถลุงเพชรก่อน 70,000 เพชร ทีละ5ไป ได้ข่าวว่าทีละ5ดี come on walk ว่ะ เดนมาร์กตัวเดิมเหรอ C Enter Midfield เฮ้ย อ๋อ ตกใจนึกว่าไม่วอล์ก เฮ้ย ตกใจได้ อันนี้ตกใจได้เลย ตกใจได้เลยครับ ตกใจได้เลย5แพ็คกู103ล้วน เฮ้ย อะไรอะ103 50% 5แพ็คกูโดน 50% เลยเหรอ จริงดิ วอล์ก ออสเตรเลียเหรอ อาซีลอง วิ106ไรอัน อีก 12,000 เพชร วอล์ก โอเค มีค้างนิดหน่อย บราซิล RB มา เปียซอนอีกละ เฮ้ย โอเค ฟอนเต้172ตัว มันถือว่าเยอะปะวะ อูจะหมดแล้วครับผมเอา10ไม่เอา5แล้วเอา5เหมือนเดิมแล้วเอ้ยถ้าออกแบบเมื่อกี้นี่โอเคอยู่นะ ไปครับ แพ็ค2โบเขาให้ ธง อาร์เจนตินา goalkeeper อินเตอร์ไมอามี่105ครับผม อุสตารี105 3ตัว ไปเปิดแพ็ค 2,200 เพชร คือแพ็คใดอีก อันนี้เขาจะหาชาวตั้นได้นี่ หมดไปเลยนะ หมดต้องเท่านี้6แพ็คครับ6แพ็คสุดท้ายกับเพชรครับ 80,000 เพชรนะ หมด 80,000 เพชรแล้วนะเนี่ย วาดเป็นรูปหัวใจสักทีหนึ่ง โอเค สเปน เซนเตอร์มิดฟิลด์ฮีโร่ ฮู109กูตี ข้างใน107อีกหนึ่งอันนี้ถือว่าดีป่ะ เนาะแบดป่ะ โอ้ 80,000 เพชรกูได้445เศษ หลังจากนี้คือ FC Point แล้วนะ ทีละ5เช่นเคยครับทีละพัน Come on คือถ้าวันนี้30,000 FC point บวก 80,000 เพชรออกแล้วกูได้แค่ชาวตั้นตัวเดียวเนี่ย อาการหนักนะ อาการหนัก 2,500 ทีละแพ็คจานผมได้เบสกับอัลเบโตเปิดทีละแพ็ค พูดเล่นพูดจริงเนี่ย เชื่อได้ไหมเนี่ย สเปน CM มาอีกไหม เฮ้ยฮีโร่ โอ้ย อุ้ย108เอาอยู่เอาอยู่108ครับผมสันติกาซอ สันติกาซอ ทีละแพ็คเหรอ ทีละแพ็คมันจะไม่วอล์กอะดิ นั่นไง อาทีให้ทีละแพ็ค5ทีไป เปิดรัวๆอันเนี้ยเปิดรัวๆ2เอา3เอา3ไม่วอล์กตัวเดิมด้วย4อ่ะ ไปเอาไปเปิดคนเดียวแล้วแหละนะ <coughs> ของดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะ ทีละ5ต่อ แถบตัวเป็นครับ เดนมาร์ก CDM ไม่เคยเห็นโอ้โหโคเปนเฮเกน106ครับ คือ107 30แต้ม106มันก็10แต้มอะดิ นี่เราเห็น106เราไม่ต้องดีใจแล้วนะ107ก็แทบจะไม่ต้องดีใจนะ108ก็คือ60โอ้โห111อยู่บนอากาศอยู่ที่ว่าจานจะคว้าได้หรือเปล่า กูจะคว้าได้ไหมล่ะทีนี้คว้ามา โอ้ย อะไรเนี่ย RB Leipzig อะไรเนี่ย โอ้160แต้มเท่านั้นแหละครับผมโอ้ยตายละ RAGNAROK RAGNAROK ธงชาติดีๆเนี่ย เยอรมันได้ลุ้นปะ เซนเตอร์แบ็ก ไม05 no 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 104โอ้ตายแล้วไปอีก5ครับ ทีละ5ทีละ5อิสบาลากา วอล์กมาธงอังกฤษสักทีนึงให้กูชื่นใจ บอสเนียกองหน้าอย่าบอกว่าดีเชโก้เหรอ อ๋อไม่ใช่ดูริช104โอ้โห Come on ตรงมา เนเธอร์แลนด์ RB ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ไปครับ ค้างๆรอบนี้ค้างๆบอสเนีย เปิดทีละ10มาชัวร์เชื่อผม ขอจริงๆจริงๆผมไม่ได้ขออะไรมากเลยขอแค่สัก108 109อะไรเงี้ยอ่ะ108 109 10 104 up อ่ะ104 105 up อ่ะ105 up 2,000 point ครับ ไปครับ วอล์กมา อะไรอ่ะ อุ้ยอาบดีเปเล่อาบดีเปเล่108โอเค กับโอ้โห106อ่ะ ยืนหยัดในทีละ5เหมือนเดิมครับ ยืนหยัดในทีละ5เหมือนเดิม คือชาวตั้นตอนนี้ถ้าดูจากทรงได้แน่แต่จะได้ตัวอื่นด้วยหรือเปล่า เอ๊ะ ไอ้เหี้ย กูนึกว่าเบล กูนึกว่าเบลเอ้ยไอ้เหี้ยเบลก็มาจริง ไปครับ ไปครับผม ไปครับผม ซื้อชาวตั้นไปจบเลยเก็บตังค์ซื้อตัวอื่นดิ ขอฟุกๆหน่อยดิวะเฮ้ย เฮ้ย ภาพซ้ำปะเนี่ยไม่เปิดแพ็คใหม่นะครับผม อีก5ทีละ10ดูดีกว่าใช่ไหม เนเธอร์แลนด์โอ้โหธงเดิมๆอ่ะคือรู้เรื่องเลยอ่ะ ทีละ10ไปรอบนี้10โบเข้าให้ เฮ้ยไฟสองข้างเฮ้ย CAM หรือไม่เกี่ยววะ หรือไฟมันก็สองข้างอยู่แล้ว โอ้ย ไรวี่แววครับ ไรวี่แวว ฟินแลนด์SJK ไฮดุกสปิดเลยสัตว์ คือยังไง คืออยากให้แบบ อยากให้นักเตะลีกอื่นมีบทบาทด้วย สเปน CM มาไหม LW สเปนโอ้โหทีมอะไรอ่ะ เปโด109เปโด109มาโอเคข้างใน108เอ้ย108อีกหนึ่ง <laughs> โอ้โหขออย่างเงี้ย ขอเงี้ย เปโดสองเท้าเหรอเก็บเปโดไว้ย่อยกูตี ครบแน่นอนจริงๆเรามี110เก็บอันนี้ไว้ก็ได้เนี่ย 1,100 110ไม่ได้ต้องเอาสั่งเวอร์บิก ค่อยว่ากัน เปิดอีก นะฮะ เอาอีกสักเท่าไหร่ 1,000 4ให้มันเหลือ 10,000 point อ่ะ9ครับผม9แพ็คเอ้ยไม่เอาเอา4กับ5ดีกว่าว่ะ4กับ5ดีกว่า ลอง4ก่อน ทิ้งท้ายนะครับผม วอล์ก ไม่คาดหวังอะไรละ สเปน ฮีโร่ปะไม่โอเค อุ้ยจะได้108อีก อ่ะ สุดท้าย แบบท้ายจริงละไม่คาดหวังละ จะได้อะไรก็ได้นะอูได้ชาวตันละ ที่เหลือแล้วแต่นะตอนนี้เป้าหมาย number one ประสบความสำเร็จ อาการหนักอะ เวลแมน โวก ริง103 บานโอเคครับ ไอ้เหี้ยดูดิดูว่าเราได้ไอ้ตัวไอ้อะไรเนี่ยอีกเลมเนี่ย เราได้อีกเลมเยอะขนาดไหนอะไอ้เหี้ยแม่งหน้าซ้ำประมาณ10แถวอะ อีกเลมอะ เป้าหมาย number one ของเราระหว่างทางนี่ไม่มีไม่มาไม่อะไรเลย เซอร์ บ๊อบบี้ ชาลตันครับผม อังกฤษ center attacking midfield icon and เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน111ครับผม หน้าเซอร์ยังยิ้มแหยงๆอ่ะนะฮะ ทิ้งท้ายอีก10แพ็ค ถ้าแพ็คนี้ บ๊อบบี้ชาลตันมานะ กูกรี๊ดเลย 2,000 point ครับ ถ้าชาวตันมากูกรี๊ดเลยอะ <laughs> อีกเลม อีกเลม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  ทั้งเกมมึงมีแต่อีกเลมหรือไงสัตว์